มันมันขี้ด้วยนี่หว่า ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม วี ไอ พี Server Rate ห้า ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate ห้า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank วี ไอ พี จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ กับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Front Page Horror Game นะฮะ เกมนี้ก็เห็นผ่านๆมา ซึ่งใช่มันมีนานแล้วแหละ ผมก็ลองเข้าไปเล่น แต่ก็เล่นไม่จบหรอกนะฮะ เพราะว่า มันโอ้หน้าเกมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะท่านผู้ชมนะ มีไอ้นั่นด้วยเห็นไหมเห็นไหม
In twenty twenty-two, all adults are now working full twenty-four hour shifts and their parental role has been replaced by robots. But that's a tale for another time. Now let me tell you about a once very happy mime. He was called Casper and worked in a very famous circus, but one day his show didn't go as planned and he broke his spine. He was so desperate to get his old life back he found the well, a direct portal to the dark realm where resides Blox Shadow Legends. Play now. Or not, because it's time to sleep for all of you. Okay, go to sleep.
ไม่ ไม่
I said sleep.
ไม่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 ใจเย็นไอ้
Enough games.
ไม่ไอ้ไปไทยดู เอ้า โอ้ยอุ๊ยอะไรอะ อืด อ่าเฮ้ย โอ้ตูโอ้ตูจริงๆ โอ้ผีตูจริงๆไม่โม้เกมเกมไม่โม้เกมเกมจริงเกมจริง เราต้องเดินตามไฟไปนะฮะช่วงแรกผมจำได้อยู่ อ๋ออ๋อ คุยไม่ได้อะอ๋อนึกว่าคุยได้ ไปไหนต่อวะอ๋อนู่นไงนี่ละ เฮ้ยอ้าว ไม่ผีอะไรสะดุดได้ด้วยเจ๋งมันบ้าเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You should glitch me in the trees or something.
เอาโอ้
Looks like you are smarter than I thought.
โอ้ เฮ้ยอืมโอเคโอเคโอเคน้อง เป็นไงเป็นไงแปลกไหมแปลกไหมอืมยังตกใจเลย ไอ้ทางกลับมาหรือทางไปวะเนี่ย โอ้ อะไรอะ โอ้ อ้าวอ้าว เฮ้ย โอ้โว้โว้โว้ โว้โว้โว้ โอ้ใจเย็นใจเย็นเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย หมดยัง โอเค เราต้องใช้ต้นไม้ไอ้น้อง โอ้โอ้ อ้าว แม่เป็นใจจริงๆแล้วมาน่าจะขึ้นตรงนี้โอเค เป็นใจจริงๆแล้วว่าต้นไม้ยอดเยี่ยม เฮ้ยเอา ฮัลโหล อ้าว เอาเรียบร้อยไปสวรรค์แล้ว โอ้ล่วง ฮะ ลิมโบ อ๋อ อืม โอ้ แล้วมันมันซูมเข้าอย่างงี้วะอุ๊ย ตกกระจาย เฮ้ย
Welcome, mortals. I've been watching you all this time, and that one button you hadn't pressed was the key to what I always wanted. The other front page demons are now gone. All now thanks to you, of course. But I have one last offer for you. If you find me to mask, I'll let you go.
โอเคมันบอกให้ไปหาหน้ากากมันจะปล่อยเราไป โอ้โหเขาวงกตเด้อโอ้โหโอเคเอาละเตรียมลาก โอเคประมาณนี้ปุ๊บ อ้าว อ้อมก็ ก็ก็แค่ตรงไปอะเนาะ โอเค <laughs> อะไรของเกมวะ เอาเพื่อนยังไม่มาเหรออ๋อไงโอ้ชิวอ้าวเฮ้ยมันหลอกอ๋ออ๋อนี่ไงหน้ากากอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนอะมันไปไหนอะ <laughs> อะไรวะอายเหรอเป็นคนขี้อายเหรอเป็นคนขี้อายอย่างนี้นี่เองอาเนียไปไหนอะอาเนียไม่ตรงไปอะ
Now place it on the plate to your right.
อ่าโอเคฉันให้อ่าฉันได้มาอันหนึ่งอันแล้ว
Good job.
แล้วไงต่อฉันต้องไปอีกอันเหรอโอเคโอ้ทำไมมันมืดอย่างงี้มันเนี่ยโอ้มิมิกเอาเอาเกมกอล์ฟ <laughs> เกมกอล์ฟอากุโม่แปลกดีแฮะมาเรียวีกออ่าไม่รู้โอ้ไม่ Who are you นายเป็นใครนี่ที่นี่คือที่ไหนอ่าไหนหน้ากากถามมันไหมคนดูว่านายเป็นใครดิเออถามมันก่อนสไมลี่โอเคที่นี่คือที่ไหนเออไม่ถามอะเอาหน้ากากมาโอ้โอ้หน้ากากอะไรอ้าวอ่าไม่โกหกก็แล้วกัน
Baba Booey.
น้องยังอยู่ตรงรถอยู่เลยอ้ายเกมบั๊กตึงตึง
อ่าขอหน้ากากได้ไหมแล้วก็อีกคำถามอะไรเออเขาเป็นใครเออเขาเป็นใคร อ่ะก็เราก็รู้แล้วนี่หว่าอ่าขอหน้ากากได้ไหม เอา โอ้ ขอบคุณครับ ก็ถามยังถามยังถามได้อยู่ขอบคุณครับ นี่ โชคดี โอเคมันบอกให้โชคดี โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฉันมีคำถาม โอ้ อ้าว อืมเนี่ย ก็ก็ก็ดีก็ มีเอ่อก็ดีก็ดีก็ดีก็ไม่ได้แย่ก็ก็ก็ใช้ได้ เอาได้ ซี เอ ปลดล็อก achievement ใหม่ เอาเต้นเอาไอ้ไอ้นี่เต้นถอยน้องพี่พร้อมแล้ว ได้เวลาเอาหน้ากากไปให้ไอ้หมอนั่นอีกแล้ว เฮ้ย
Oh, did you get that other mask? Splendid. Place it on a plate and your freedom comes next.
อิว อิว โอเคโอเคเอาไปเอาไปเอาไปไป
Yes, yes. I always wondered if you made because how can you not get killed by a three-masked man? Thank you.
ไอหมอนี่แปลกดีแฮะ ง่ายจังเกม เอ้ย
On the other hand, I'm in the need of an assistant. I'm glad you are already here. You're not going anywhere.
โว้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  โอ้ย
Smiling.
ทำไมอะทำไมอะทำไมหน้าบูจัง
สมาชิกคนเจ๋งๆหล่อๆเท่ๆได้อะไรบ้างครับอ้าย
ได้เป็นเพื่อนน้องครับพี่เอ้ยได้เป็นเพื่อนพี่ครับน้อง เอ้ยทางออก โอ้
There's nowhere to run and the door's locked.
เฮ้ย
Accept your fate. It won't hurt at all.
ฮะ
This is your fate now. Just stay still.
อ้าวเรียบร้อยกลายเป็นพวกเดียวกันแล้วโอ้โห Bad ending What What ค่อยได้ bad ending นี่ Are you serious right now bro มันต้องมี good ending ไม่ได้ไม่ได้เล่นอีกรอบเล่นอีกรอบ อันนี้น่าจะโกรธจัดเลยวะไม่มีคำถามอื่นแล้วอ่ะ โอ้ ขอละกันนะ ไม่เร็วขนาดนั้นหรอก ไอตัวตลกนั่นส่งนายมาใช่ไหมเออนายเหมือนบอลสีน้ำเงินเลย แค่นี้แหละ เอาหน้ากากไปแล้วก็ออกไป นายได้ชดใช้มันแน่ ฮิฮิฮิ เอาแล้วหน้ากาก What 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 หน้ากากเฮ้ย โอ้แล้วฉันก็ต้องหาหน้ากากมันต่อ โอ้หน้ากากหน้ากากจ้าหน้ากากจ้าหน้ากากอยู่ในซอกหลืบนี้หรือเปล่า หน้ากากจ้าอ๋ออยู่นี่ ว่าไง คงโกรธสิท่าทำอะไรเราไม่ได้เหรอ
ทันบ่อ้าย
ทานครับน้องถึงกำลัง โอ้มิดโอ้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 มิสเตอร์สไมลี่ว้าวว้าวว้าว ทำไมมิสเตอร์สไมลี่ถึงทำเรากับเราแบบนั้นนะ ทำไมอะ Why Bad ending อ๋อเนี่ยเราได้ bad ending แล้วก็ anger angry spawn
Accept your fate. It won't hurt at all.
อ๋อ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Frontpage Horror Game นะก็เป็นเกมที่สนุกดีนะฮะ แถมมีหลายฉากจบด้วยนะฮะ mechanic กวนๆนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ยอดเยี่ยมนะ ผมชอบดีนะอืมก็ก็สนุกดีนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบายจ้ะ